กฤษณะทัวร์ยกล้อ ร่วมส่งเสริมงานศิลปกรรมล้ำค่า ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยในเวทีโลก สัปดาห์นี้ไปเที่ยวชมงานจัดแสดงผลงานพุทธศิลป์โดยฝีมือศิลปินไทยในชื่องาน Buddhist Art Thailand 2024 ครั้งแรกของเมืองไทยที่ได้มีการรวบรวมผลงานพุทธศิลป์ที่สวยงามตระการตาจากการสร้างสรรค์ของศิลปินไทยรุ่นใหม่ มาจัดแสดงให้ได้ชมกันอย่างน่าตื่นตาตื่นใจครับ
โอ้โหงานนี้ถือได้ว่าเป็นการแสดงแสนยานุภาพซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยนะครับคุณนี่ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะให้เห็นว่าเมืองไทยของเรานี่มีของดีมากๆนะคะ
นี่ครับ เราโดยเฉพาะงานพุทธศิลป์ซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของชาติเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะองค์พระพิฆเนศก็มีหลากหลายสไตล์ตามแต่ศิลปินประติมากรที่สร้างขึ้นมา
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ แล้วแต่ว่าจะตีความออกแบบแบบไหน ระดับเศรษฐีในเมืองไทยก็แอบซื้อผลงานกันเยอะ แอบเก็บกันไว้เป็นคอลเลกชันราคาขึ้นตลอด
ใช่ ยิ่งกว่าทองคำอีกนะเนี่ย
นอกจากเก็บแล้วมันเฮงด้วยไงคะ เพราะว่ามันเป็นงานแบบงานพุทธศิลป์
นี่ซอฟต์พาวเวอร์โอ้โหนี่ดู
ใช่ค่ะซอฟต์พาวเวอร์ของเรา
อันนี้คือรวมศิลปินที่เกี่ยวงานพุทธศิลป์ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยไหมครับ
ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยค่ะใช่
อ๋
อยู่ที่นี่เลย
อ
ปกติเนี่ยงานพระเครื่องหรือว่างานพระพุทธรูป ยิ่งมีอายุมากๆ ก็จะมีคุณค่าตามกาลเวลา จะเห็นว่าอย่างงานบางชิ้นอย่างเงี้ยอายุ 400 ปี 500 ปีเป็นพันๆปี มูลค่าเป็นร้อยๆล้าน ถามว่างานพุทธศิลป์น่ะเกิดมาใหม่จริง แต่มันก็บ่งบอกถึงศิลปะความเป็นร่วมสมัยในแต่ละยุคสมัย แล้วก็งานเนี่ยมันเป็นงานอาร์ตที่ต่างชาติเนี่ยให้ความนิยมมาก แล้วก็งานลักษณะอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเก็บสะสม จะเห็นว่าบางชิ้นนะคะ ตอนเปิดจองเนี่ยมีแค่ประมาณ100 ชิ้น บางชิ้นอาจจะมีแค่ 1 ชิ้นหรือ 5 ชิ้น อันนี้แล้วแต่ศิลปินที่เขาจะออกงานมา แล้วราคานะคะ เกือบทุกอย่างเนี่ยจะอัพขึ้นไปอีกตลอด ดังนั้นมันเป็นลักษณะงานที่เราสามารถที่จะเทรดได้สะสมได้ แล้วก็มีคุณค่าทางใจและทุกๆผลงานผ่านพิธีมงคลทั้งหมดเลย มีการรวมมวลสารทั้งหมดด้วยนะคะ ก็เป็นผลงานที่ควรค่าแก่การเก็บแน่นอนค่ะ
และในงาน Buddhist Art Thailand 2024 โชว์ผลงานพุทธศิลป์ล้ำค่าอลังการจากฝีมือคนรุ่นใหม่ ที่สืบทอดปณิธานการสร้างสรรค์ผลงานพุทธศิลป์จรรโลงโลกของท่านศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ในงานนี้ก็ยังเป็นการเปิดตัวศิลปินรุ่นใหม่ๆ ทั้งแบบศิลปินเดี่ยว และแบบครอบครัวศิลปินด้วยครับ
อันนี้เป็นผลงาน collab ร่วมกับระหว่าง Neo กับตัวศิลปินหลาย ๆ คนนะคะ ของหนูจะเป็นในธีมพระพิฆเนศชื่อดักดูเซตจะเป็นพระพิฆเนศปางที่เกี่ยวกับโชคลาภเงินทองค่ะ จะใช้ลายต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองทั้งหมด
คือลูกสาวเนี่ยชอบศิลปะมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ไปตรงไหนก็จะวาดไปตรงไหนก็จะวาดทั้งบ้านนี่วาดหมดทั้งหลัง แล้วก็คุณแม่ก็จบศิลปะมา
หมายคนละสไตล์นะหนูของหนู
คุณแม่ก็งานล่าสุด
doodle art
คุณแม่งานล่าสุดก็จะออกแบบชุดยิมนาสติกลีลาให้กับทีมชาติลาวแข่งโอลิมปิก
โอลิมปิกที่จะถึง
ล่าสุดเนี่ยค่ะ
แรงบันดาลใจในผลงานชิ้นนี้นะครับก็คือเป็นงานสไตล์ Doodle Art ของเรานะครับที่ผสมเข้าไปกับพุทธศิลป์ไทยนะครับเราวาดพระพิฆเนศออกมาเป็นสไตล์เราใส่ตัวท้องมันประมาณนี้นะครับก็เป็นงานสไตล์ Doodle Art แบบฉบับของ 29 Art ครับผม
ส่วนตัวรู้สึกชื่นชอบในพระพิฆเนศแนวทิเบตนะคะ มันมีความสนุกสนานแล้วก็มีความน่ารักก็เลยหยิบยกสัญลักษณ์หรือว่า symbolic บางอย่างที่เราให้ความรู้สึกว่ามีความลื่นไหล แล้วก็มีความน่ารักสดใสเอามาใส่ด้วย เป็นในแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้เพิ่มความร้อนแรงก็เลย base ให้เลยกลายเป็นสีแดง แต่ก็ยังมีความน่ารักอยู่
สุดว้าวกันละครับ กับงานพุทธศิลป์ไทยสร้างสรรค์สังคมให้สวยงาม ด้วยภูมิปัญญาไทยที่สืบทอดและพัฒนามาจนถึงปัจจุบันนะครับ อย่าลืมหาโอกาสไปเที่ยวชมกันนะครับ กับงาน Buddhist Art Thailand 2024 งานจัดแสดงพุทธศิลป์ไทยมากที่สุดในโลกที่ The PaseoPark ถนนกาญจนาภิเษกงานมีถึงวันที่ 25 สิงหาคมนี้ครับ